วันนี้ Shopee อนุญาตให้เราอัปโหลดวิดีโอแล้วติดตะกร้าเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นได้แล้วนะครับ ใครที่สมัคร Shopee Affiliate Influencer เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถไปเริ่มทำคลิปวิดีโอติดตะกร้าได้เลยนะครับขั้นตอนการทำทำแบบนี้นะครับ เมื่อเราเปิดแอป Shopee ขึ้นมาเมนูด้านล่างมันจะมีคำว่าวิดีโอนะครับ ก็ให้เราติ๊กเข้าไป
ความกับมองรอยแผล
สังเกตมุมขวาบนมันจะมีรูปวิดีโออยู่นะครับ เราก็ติ๊กเข้าไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะให้ถ่ายทำวิดีโอหรือว่าให้เราอัปโหลดวิดีโอนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมทดลองดูแล้วเนี่ยนะครับ ฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยนะครับ มันยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มันจะมีถ่ายวิดีโอแล้วก็มี template นะครับ เราเลือก template ตรงนี้ได้นะครับ โดยเทคนิคที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือเราก็เข้าไปที่ TikTok นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราใช้ฟังก์ชันการถ่ายทำของตัว TikTok เนี่ยนะครับให้เรียบร้อยการตกแต่งวิดีโอใน TikTok หรือว่าใน CapCut อะผมว่าดีกว่า เสร็จแล้วเราค่อยมาอัปโหลดเอาไว้ที่ตัวของ Shopee อีกทีนะครับ
เซลล์ที่ชอบที่สุดแล้วตอนนี้ปกติหลังบ้านเนี่ยมืดมากข้างหลังเป็น
อันนี้ผมก็ถ่ายทำวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ กดถัดไปอัพไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะใส่แคปชั่นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มสินค้านะครับ เราก็กดเพิ่มสินค้า ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับตัว TikTok นะครับ เราก็พิมพ์คำค้นหานะครับ เจอแล้วนะครับ เราก็กดเพิ่มแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ ตัวคลิปเนี่ยก็จะมีสินค้าติดเอาไว้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กดโพสต์ครับ
ไฟโซลาร์เซลล์ที่ชอบที่สุดแล้วตอนนี้ปกติหลังบ้านเนี่ยมืดมากข้างหลังเป็นป่าออกที่สุดเลยก็คือสายไฟเนี่ยยาวมากทำให้เรา
ก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่อง Shopee ของผมนะครับ